กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการคุ้มครองพยานในคดีอาญาสองห้าห้าหนึ่งกำหนดให้หน่วยงานคุ้มครองพยานหมายถึงหน่วยงานใดต่อไปนี้ นะครับหน่วยงานคุ้มครองพยาน กอไก่กรมการปกครองขอไข่กรมการปกครองหรือจังหวัด ขอควายกรมการปกครองจังหวัดหรืออำเภอ นะครับงองูกระทรวงมหาดไทยจังหวัดหรืออำเภอจอจานกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง จังหวัดหรืออำเภอนะครับ ตาม ข้อสามนะครับของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการคุ้มครองพยานนะครับข้อที่สามนะครับ ซึ่งข้อที่สามนี่ก็คือเรื่องของบทนิยามนะครับบอกว่า หน่วยงานคุ้มครองพยานนะครับมีอยู่สองหน่วยก็คือ หนึ่งนะครับกรมการปกครอง นะครับ สองหรือจังหวัด เพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบก็ ขอไข่
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกันเอาไว้เพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ